1วิธีตัดวงจรผิวเสียแค่ทำสิ่งนี้สำหรับใครที่อายุ 30 บวกที่ไม่อยากมีผิวหมองคล้ำไม่อยากเขียว ไม่อยากดำคุณต้องฟังคลิปนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะน่าจะเคยได้ยินคำว่าไฟลามทุ่งมาแล้วใช่ไหมคะต้นกำเนิดของเชื้อไฟส่วนใหญ่มันมักจะมาจากจุดเล็กๆแค่จุดเดียวแต่สุดท้ายมันก็ลุกลามใหญ่โตจนสร้างความเสียหายให้กับธรรมชาติทั้งป่าเลยทีเดียวค่ะแล้วคุณรู้หรือไม่ว่าในผิวของคุณนะมันก็มีสิ่งที่เป็นไฟลามทุ่งเหมือนกันนะคะและที่สำคัญมันเกิดได้ทุกวันและทุกวินาทีเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณประมาทไม่ให้ความสำคัญกับการดูแลผิวหน้าไฟที่ไซกำลังพูดถึงนั้นถ้าเทียบกับผิวเรามันคืออนุมูลอิสระนั่นเองเจ้าอนุมูลอิสระหรือเราเรียกว่า antioxidant มันทำให้เกิดการแยกอิเล็กตรอนในเซลล์ผิวโดยมันจะแยกต่อกันเป็นทอดๆทอดๆผลก็คือแทนที่เซลล์ผิวมันจะใช้เวลาเพื่อสร้างเซลล์ผิวใหม่ให้ผิวมีสุขภาพดีมันกลับต้องไปซ่อมแซมตัวมันเองนะคะและนั่นคือสาเหตุของผิวอักเสบซึ่งมันมักจะตามมาด้วยการเสื่อมของเซลล์ผิวและริ้วรอยหน้าเหี่ยวย่นนั่นเองค่ะแล้วที่น่ากลัวไปกว่านั้นการอักเสบมันสามารถลามไปถึง DNA ได้ด้วยนะคะคุณรู้หรือไม่ว่าลักษณะเฉพาะของ DNA มันคือการก๊อปปี้ตัวมันเองนะคะถ้า DNA 1ถูกทำลายมันจะก๊อปปี้การกระทำแบบนี้ไปอีกล้านล้านล้านเซลล์เลยทีเดียวมันคือช่วงเวลาแห่งความหายนะของผิวจริงๆนะคะแต่ไม่ต้องกังวลค่ะสถานการณ์ย่อมสร้างวีรบุรุษขึ้นมาแน่นอนโชคดีที่เรามีพระเอกขี่ม้าขาวนะคะซึ่งก็คือสารต้านอนุมูลอิสระนั่นเองหรือที่เรียกกันว่า antioxidant ซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระตัวนี้มันจะออกฤทธิ์หยุดปฏิกิริยาลูกโซ่การทำลายเซลล์ผิวของอนุมูลอิสระได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยชื่อของ antioxidant ที่คุ้นหูเลยเช่นวิตามินซีหรือ ascorbic acid โคเอนไซม์ Q10 สารสกัดชาเขียวเป็นต้นค่ะพวกสารสกัดเหล่านี้มันคือฮีโร่นักดับเพลิงในเซลล์ผิวตัวจริงเลยนะคะถ้าคุณอยากได้คำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้สารสกัด antioxidant ในชีวิตประจำวันสามารถพิมพ์เข้ามาที่ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะพิมพ์คำว่าอนุมูลอิสระไซจะให้ทีมงานส่งคำแนะนำดีๆไปให้ทันทีโดยด่วนเลยค่ะติดตามคลิปดีๆแบบนี้ได้ที่นี่กับสายบ้านครีมค่ะ
Can you with me? Can you?